ยว ชั้นที่4นะคะ แต่ว่าของชั้นที่4เราก็จะเตรียมขึ้นของชั้นถัดไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เตรียมที่จะขึ้นลายของชั้นถัดไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็แถวแรกนะคะ โซ่4เหมือนเดิม พลิกงานกลับแล้วเราก็ควักข้างหลังนะคะ ตามด้วยโซ่2 เสร็จแล้วใบเดี่ยวตรงนี้ค่ะ ขึ้น5หลักนะคะ 1กับ2ขึ้นด้วยกัน 3 4กับ5ค่ะ ขึ้นด้วยกัน แล้วก็โซ่2 มาที่ขั้นลายเลยค่ะ ควักข้างหลัง โซ่1 อันนี้หลักปกติ โซ่1 แล้วก็ควักข้างหลังค่ะ โซ่2 เสร็จแล้วตรงนี้เราจะขึ้น5หลักนะคะ 1 2 3 4กับ5มาขึ้นด้วยกัน โซ่2นะคะ ไปควักข้างหลังมา โซ่1 แล้วก็หลักที่2 โซ่1ค่ะ ควักข้างหลัง โซ่2นะคะ แล้วก็มาที่ใบเดี่ยว 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ โซ่2ค่ะ แล้วก็ควัก ข้างหลังโซ่1แล้วก็ตรงนี้เราจะขึ้นที่โซ่ที่3นับจากข้างล่างมา 1 2 3นะคะ แถวแรกนะคะ ท่านที่ใช้ไหมเส้นเล็กลายก็จะละเอียดกว่านี้นะคะ แต่ว่าถ้าถักไหมเส้นเล็กลายเล็กแล้วเขาก็จะแบบ ขนาดของลายจะเล็กลงไปด้วย ค่ะ เพราะฉะนั้นอิงตามสายวัดได้เลยนะคะ ถ้าไหมเส้นเล็กแล้วก็ถักได้เล็กมากก็อาจจะต้อง4ลายชิ้นหน้าค่ะ 4ลายชิ้นหน้า ข้างหลังก็ 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ข้างหลังก็ใช้10ลายค่ะ แถวที่2ค่ะ 2 3 4 โซ่4 แล้วก็ขึ้นหลักที่เดิม เพราะว่าเราจะขยาย ไม่ใช่ขยายค่ะ สลับซิกแซก2ลาย ค่ะ แล้วก็โซ่1 ควักขั้นลายเหมือนเดิมนะคะ ควักข้างหน้า ตามด้วยโซ่2ค่ะ ใบเดี่ยวค่ะ 5หลักเราขึ้นมา ปลดไว้1ครั้งหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยรวบทีเดียวค่ะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่2 ควักขั้นลายข้างหน้า1ค่ะ โซ่1 แล้วก็ขึ้น1หลัก โซ่1 ควักขั้นลายข้างหน้าแบบนี้นะคะ โซ่2นะคะ ใบเดี่ยวถูกปิดไปเรียบร้อย ค่ะ ใบเดี่ยว 5หลักค่ะ ทุกหลักเราก็ปลดไว้1ครั้งหมด ต่อด้วยโซ่2 แล้วก็ควักข้างหน้า โซ่1ขึ้น1หลัก ค่ะ โซ่1แล้วก็ควักข้างหน้า เนี่ยค่ะ จบลายแล้ว อ้าว ลืมขยายตรงนี้ค่ะ ตายแล้ว ขอกลับมา ว่าทำไมเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ ตรงนี้เราจะขยายเพื่อที่จะขึ้นใบชั้นที่2อะนะคะ แบบอย่างนี้นะคะ พอมาปิดใบเดี่ยวเราก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราจะต้องขยาย เป็น3หลัก ขอกลับมาใหม่นะคะ อันนี้ด้านข้างนี้เตรียมไว้เรียบร้อยละ แต่ว่าตรงนี้ลืม หลักแรกเราควักข้างหน้ามาแล้วนะคะ เสร็จแล้วโซ่2ค่ะ ค่ะ ข้างหน้าควักมาเรียบร้อย โซ่2ค่ะ ตรงนี้เราก็จะขึ้น3หลัก หลักที่1 คั่นด้วยโซ่1 หลักที่2 โซ่1 หลักที่3ค่ะ แล้วก็โซ่2 ควักขั้นลายข้างหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ใบนี้ถูกปิดเข้าไป ส่วนใบนี้จะเริ่มปิดค่ะ ใบเดียว 5หลัก ทุกหลักปลดไว้1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่2นะคะ ควักข้างหน้า โซ่2ค่ะ ตรงนี้เราก็จะขึ้น3หลัก ทุกหลักขั้นด้วยโซ่1แล้วก็โซ่2ควักข้างหน้าค่ะ โซ่2ใบตรงนี้นะคะ ขึ้นมา5หลัก เสร็จแล้วก็ปลดทีเดียว โซ่2นะคะ ควักข้างหน้าหลักแรก แล้วก็โซ่2ตอนขึ้นอ่านไม่แน่ใจว่าโซ่เท่าไหร่ 2หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ จริงๆต้องเป็นโซ่2นะคะตรงนี้แต่อ่านไม่แก้ละก็คือพอ หลักที่1หลักที่2แล้วก็โซ่2ก่อนที่จะเป็นขั้นลายเนี่ยนะคะค่ะอันนี้อ่านโซ่2ไปเรียบร้อย ค่ะ แล้วเราก็ขึ้นที่โซ่ที่3นับจากข้างล่างมา หลักที่1โซ่1แล้วก็หลักที่2ลงที่จุดเดียวกัน เนี่ยค่ะ ใบนี้ถูกปิดแล้วก็ตรงนี้เรากำลังจะขึ้น ชั้นถัดไปนะคะชั้นที่2ค่ะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะของชั้นแรกค่ะ ตอนนี้เขาก็จะขึ้นเป็น3หลักเหมือนตรงนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะเตรียมขึ้นชั้นที่2ค่ะชั้นที่2ก็จะมีใบทั้งหมด 1 2 3 4 4ใบค่ะ4คู่4เรียก4ชั้นแล้วกันนะคะชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ส่วนชั้นที่4เขาก็จะเป็นใบเดี่ยวแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอันจะเริ่มขึ้นชั้นที่2ค่ะแต่ว่าใบคู่3แถวแล้วก็ใบเดี่ยวอีกแถวหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ขึ้นงานมาทั้งหมด3ชิ้นได้เลยนะคะชิ้นหน้ามีชิ้นหน้าเท่ากัน2ชิ้นเท่ากันส่วนชิ้นหลังเราจะขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม เราจะขึ้นเท่าไหร่ก็ตามแต่นะคะก็คือเอาชิ้นหน้าบวกกัน2ชิ้นแล้วเสร็จแล้วก็เหลือช่วงคอไว้2ลายค่ะ อย่างของอัน3ใช่ไหมคะก็จะเป็นด้านนี้3ด้านนี้3 6 6แล้วก็ตรงคอเนี่ยค่ะ2ลาย7 8นะคะ ของอันก็จะเป็นชิ้นหลัง8ลายชิ้นหน้า3ชิ้นหน้า3ขึ้นงานมาได้เลยนะคะวิธีการว่าจะขึ้นงานเท่าไหร่ก็เริ่มต้นนับลายแบบนี้ค่ะส่วนโซ่เหลือไว้ได้เลยขึ้นเยอะๆเหลือไว้ได้เลยเดี๋ยวอันสอนวิธีการจัดการกับโซ่ที่เหลือนะคะ ค่ะ โอเค อันนี้ก็คือชั้นที่1จบ เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูชั้นที่2คลิปถัดไปนะคะ